คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตวิธีการซื้อแอป kinemaster แบบรายปี ตอนนี้มีโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ มีการลดราคาการซื้อแอปแบบรายปีลดลง 50% หรือลดลงเหลือ 349 บาทต่อปี จากราคาปกติ 699 บาทต่อปี เพื่อนๆสามารถใช้งานแอปแบบพรีเมียมโดยไม่มีโฆษณา แล้วก็ไม่มีลายน้ำ ในคลิปผมจะชำระเงินค่าแอปผ่านยอดเงินในบัญชี True Money Wallet ตอนนี้ผมมียอดเงินคงเหลือ 406 บาท เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อแอปกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกให้ทำการเปิดแอป kinemaster เพื่อนๆอย่าลืมอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดแอปแล้วในหน้าที่แสดงอยู่ให้เพื่อนๆแตะไปที่คำว่าสมัครสมาชิกตอนนี้ แล้วแตะไปที่แถบสีส้ม ที่มีข้อความราคา 349 บาทต่อปี ในหน้าถัดไปทางแอปจะขึ้นรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อแอป ให้เราแตะไปที่คำว่าสมัครรับข้อมูล ทางแอปก็จะแสดงข้อมูลว่าจะหักยอดเงินจาก Google Play ผ่านบัญชี True Money Wallet ให้เราแตะสมัครรับข้อมูลอีกครั้ง ในหน้าถัดไปให้เราใส่รหัสผ่านของบัญชี Gmail ที่เราต้องการใช้งานแอป เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วให้เราแตะไปที่คำว่ายืนยัน แล้วรอสักครู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ระบบจะขึ้นคำว่าสมัครใช้บริการแล้ว ในหน้าถัดไประบบจะถามเราว่าต้องการตั้งค่าการชำระเงินสำรองหรือไม่ ให้เราเลือกไปที่คำว่าไม่เป็นไร เสร็จเรียบร้อย จะมีข้อความแสดงขึ้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ kinemaster premium ให้เรากดตกลง จากนั้นให้เราดูทางด้านมุมซ้ายล่างของแอป สถานะผู้ใช้ก็จะขึ้นเป็นคำว่าผู้ใช้พรีเมียม ในการซื้อแอปหรือไอเทมต่างๆ ทาง Google Play ก็จะส่งใบเสร็จ การสั่งซื้อการชำระเงินทางอีเมลทุกครั้ง เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ ส่วนยอดเงินในบัญชี True Money ของผม ตอนนี้ก็ถูกหักยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานแอป kinemaster แบบพรีเมียม บอกเลยราคานี้คุ้มมาก รีบๆมาใช้งานแอปแบบพรีเมียมก่อนหมดโปรกันนะครับ